วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็จะมาวางระบบน้ำ ให้ให้น้ำแบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือ เวลาเรากลับบ้านนะครับนะกลับต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้ทำการรดน้ำนะครับ ช่วงปีใหม่นี่อาจจะยาวนะครับ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับไอ้พวกที่พืชพืช พืชที่มันต้องการน้ำแบบนี้นะครับ มันขาดน้ำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องวางระบบน้ำอัตโนมัตินะครับเอาชั่วคราวนะครับ เนาะชั่วคราวก็คือทำสาย เนี่ยพ่นหมอกนะครับ เนี่ย โยงมานะครับ โยงมาเข้าปั๊มนะครับ เข้าปั๊ม นี่นี่อันนี้เป็นปั๊มแบบปั๊มแรงดันสูงนะครับ นี่ปั๊มแรงดันสูงนะครับอ้าวหอยทากจะมากัดจะมาแทะปั๊มนะ <laughs> นะฮะแล้วตรงนี้ก็ต่อแท่งน้ำนะครับ ต่อจากก๊อกน้ำมานะครับนี่ ก๊อกน้ำนู่นนะครับ มานี่นะครับ นี่มานี่นะครับเรามาเข้าปั๊มนะครับ ปั๊มออกมาก็มาย่อยนะครับ เอาแค่ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวผมก็รื้อนะครับ แค่แบบว่าเราอยู่วันหยุดนะครับ วันหยุดยาวของเรานะครับ ผมตั้งเวลาไว้ สิบสองนาฬิกา อันนี้ลอง test นะครับ ลอง test สิบสองนาฬิกา ยี่สิบนาทีนะครับ ลอง test ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะออกไหมนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ผ่านไป ไอ้พวกนี้นะครับ พวกอะโกนิมาพวกไม้ฤาษีอะไร ฤาษีผสม แล้วก็พวกไอ้ ด่างอินโดใช่ไหมไม่ใช่ยางอินโด แล้วก็พวก ขุนแผนพวกนี้นะครับ มันต้องการน้ำนะฮะ เนาะมันไม่เหมือนชวนชมนะครับ ชวนชมนี่ปล่อยทิ้งได้เลยนะครับนี่ชวนชมนะครับ เนี่ยปล่อยทิ้งได้เลยนะครับโอ้ยดอกดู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  ใหญ่จริงๆนะครับ นี่ดูมือผมนะ นี่ใหญ่มากๆเลยตอนนี้นะ เนี่ยก็ต้องปล่อยปล่อยแห้งๆอย่างนี้ครับ ดอกดีจังเลยนะครับ นะ ไม่ให้น้ำไม่เป็นไร สักอาทิตย์หนึ่งไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยดูนะครับ เนี่ยดอกอือหือ ต้นนี้ดอกหวานมากนะครับต้นนี้ ดอกหวานมาก ส่วนต้นพริกแห้งเลยครับ อ่าเดี๋ยวดู ครบยี่สิบนาทียัง มันจะทำงานไหม เมื่อกี้นะครับ สาย สายไฟตรงนี้มันหลวมนะครับนะสายไฟตรงนี้มันหลวมผมก็เลยทำการเชื่อมใหม่นะครับ ก็ เวลาที่ตั้งไว้นะครับ จะเห็นไหมเนาะ เห็นหรือเปล่าเลยอ่ะ เวลาที่ตั้งไว้เออจะเห็นไหม นี่ เดี๋ยวผมอันนี้ผมทดสอบระบบเป็นนวลก่อนนะครับ เนี่ยเวลาที่ตั้งไว้นะครับ ครั้งที่หนึ่งผมจะเปิดแปดโมงเช้านะครับ มาปิดสิบห้านาทีนะครับแปดโมงสิบห้านาทีมันก็จะหยุดนะครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับนะ ครั้งที่สองผมก็จะเปิดบ่ายโมงนะครับ แล้วก็จะมาปิดสิบนาทีนะครับ อ่าตรงชุดนี้ไม่ต้องถามนะครับ ไม่มีจำหน่ายนะครับ ผมก็ซื้อเข้ามาอีกทีนะครับ แล้วก็มาทำ เผื่อที่บางท่านนะครับ อาจจะกลับต่างจังหวัดหลายวันนะครับ อาจจะไม่มีเวลารดน้ำนะครับ ก็เอาไปทำได้นะครับ ก็ต้องซื้อ timer หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ต้องซื้อปั๊มอีกหนึ่งตัวนะครับ ปั๊มหนึ่งตัวถ้าซื้อมีแบบอะแดปเตอร์เลยก็จะดีนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้หม้อแปลงนะครับ นะฮะ timer นี้ก็จะมีแบบ ดี ซี นะครับ อยากให้ท่านได้ได้รู้นะครับ timer มีแบบ ดี ซี แล้วก็มีแบบ เอ ซี นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์กับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ เวลาเลือกซื้อนะครับ อันนี้ก็ไปค้นหาเอานะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ก็จะมา มาเสนอเป็นแนวทางนะครับ ว่าเวลาท่านกลับบ้านนะครับต้นไม้จำพวกที่ต้องการน้ำนะครับเนี่ยนะครับ ก็ต้องให้น้ำแบบนี้นะครับเนาะ นะฮะให้น้ำแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้เป็นหย่อมๆ หย่อมๆนะครับไอ้ช่วงไอ้พวกพวกนี้นะครับ พวกมันต้องการน้ำนะครับ ก็ให้เป็นหย่อมๆไปนะครับ ไอ้พวกไหนไม่ต้องการก็ ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมก็เป็นละอองฝอยๆอย่างนี้นะครับ ก็จะให้ประมาณสักสิบนาทีนะสิบนาทีมันก็น่าจะ ก็น่าจะพอนะครับสิบนาทีก็น่าจะพอนะครับ เนี่ย นะครับ เอหัวนี้ถ้าหัว หัวนี้ผมก็ซื้อใน Lazada ทั้งหมดแล้วครับ หัวบางหัวถ้าครับถ้าเกิดว่าน้ำมันยังไม่เดินมานะครับ ก็ให้หมุนหน่อยนะครับ นี่อย่างเช่นหัวนี้นะครับ นี่ก็ต้องเปิดหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมเปิดให้มันอากาศมันออกมาก่อนให้ลมออกมาก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยปิดนี่แบบนี้นะครับ เห็นไหม ก็เป็นเห็นไหมเอ่ยเห็นเนาะนี่ เห็นเป็นรุ้งเลยนะครับนี่สวยๆงามๆเลยนะครับ นะฮะ ไอ้ต้นคริสต์มาสนะครับ ต้นคริสต์มาสเออ ก็บานครั้งหนึ่งก็ แดงแจ๋ชมพูเลยครับ สีชมพูก็สวยนะครับ อืม นะครับนี่ นะครับ สีรุ้งเลยเป็นรุ้งเลยนะครับ ก็ให้ประมาณสิบห้านาทีนะครับ พวกนี้นะครับ สิบห้านาที ก็ให้เพิ่มความชุ่มชื่นให้มันนะครับ ถ้าเราไม่ให้มันเลยนะครับ รับรองนะครับ อาทิตย์หนึ่งตายแน่ๆนะครับ อันนี้ก็ทำชั่วคราวนะครับ ไม่ได้ทำแบบ ไม่ได้ทำแบบถาวรนะครับ ก็คือชั่วคราว ผมก็จะใช้แค่ชั่วคราว คือ อะไรอะ พอผมกลับมาผมก็จะรดรดเองนะครับ โดยปกตินะครับ พวกชวนชมก็ปล่อยมันนะครับ ชวนชมนี่มันทนแดดอยู่แล้วนะครับ ทนแดด อันนี้ก็ นี่ลูกแง่ ก็ทำเล่นๆไปนะครับนี่แบบนี้นะครับ ก็คือใส่กระถางเล็กๆนะครับ ใช้ เอ่อ พอตอะไรนะ พีทมอสนะครับ ใช้พีทมอสกับดินภูเขาไฟผสมกัน แล้วก็ แล้วเราก็ เอาลูกมันนะครับ เอาเม็ดที่เพาะเมล็ดนะครับ ก็มาใส่กระถางไว้นะครับ พื้นที่ก็ไม่มีแล้วนะครับ <laughs> นะฮะ เออชวนชมก็มีอยู่นะครับ แต่ไม่ได้รีวิวขายนะครับ ต้นร้อยห้าสิบก็มีต้นใหญ่ๆนะครับ เนี่ยนะครับ มีต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel ก็รีวิวประมาณนี้นะครับผมนี่วิธีการให้น้ำกับ ช่วงที่เราไม่อยู่นะครับ ขอบคุณครับผม ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ